ช่วงตลอนชิมกับแป้งตราหมีคู่ดาว
ค่ะช่วงตลอดชิมกับแป้งตราหมีคู่ดาวในวันนี้นะคะนกกลับมาที่แปดริ้วอีกครั้งหนึ่งค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาชมเมนูเด็ดชื่อดังของชาวแปดริ้วกันค่ะส่วนจะเป็นอะไรนั้นตามนกไปเลยค่ะ
วันหนึ่งใครเข้ามา
ค่ะตอนนี้นกก็นั่งอยู่กับคุณพี่บุญยงหรือว่าที่ใครๆรู้จักกันดีในนามที่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจจุนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมนูเด็ดเมนูดังเมนูขึ้นชื่อของชาวแปดริ้วนะคะก็คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อที่มาที่ไปนี่เป็นยังไงก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนี่ร้านของคุณพี่นี่มีอะไรบ้างคะ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ค่ะ
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ
ข้าวก็มีข้าวหน้าคอหมูหมักทอด
ค่ะ
ข้าวหน้าไก่ข้าวขาหมู
ค่ะ แล้วอะไรในร้านที่ขายดีที่สุด
เป็นทุกๆเมนูแต่ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อจะขายดีกว่า
อ๋อค่ะเข้ากันไปแล้วก๋วยเตี๋ยวปากหม้อทำไมถึงได้นำเข้ามาขายในร้านได้เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยได้ยินเลยนะคะไปไงมาไงถึงนำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมาขายได้อะคะ
พอดีเป็นเป็นคนพนมสารคามนะคะก็เป็นแหล่งกำเนิดก๋วยเตี๋ยวปากหม้อด้วยค่ะ
ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อของเจ๊จุนี่มีไส้อะไรบ้างคะ
มีกุ้ยช่าย
กุยช่าย
ถั่วงอกถั่วฝักยาว
ค่ะ ค่ะ
เต้าหู้
ค่ะ
หน่อไม้แล้วก็ใช้โป๊หวาน
ค่ะ พูดอย่างนี้แล้วคุณผู้ชมคงอยากจะเห็นนะคะว่าหน้าตาแป้งที่เขาใช้ทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเป็นยังไงนะคะต้องขออนุญาตไปชมสูตรการทำแป้งนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
วันหนึ่งใครเข้ามา
สูตรเด็ดของแป้งที่นี่เป็นยังไงคะ
เราใช้แป้งแป้งมันแป้งข้าวเจ้านะคะสองอย่างรวมกันแป้งที่นี่ก็ผสมมาแล้วจากจากสูตรที่เราทำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเหนียวนุ่มนะคะตัวจะไม่แตกไส้จะไม่ไม่เล็ดปิ้นออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ อืมเดี๋ยวขอท้าพิสูจน์เจ๊จูนิดหนึ่งนะคะเจ๊จูบอกว่าแป้งของร้านเจ๊นี่คือเหนียวนุ่มรับรองว่าถ้าลองทำแล้วมือใหม่หัดทำก็ไม่มีแป้งแตกเพราะว่าด้วยส่วนผสมของแป้งนะคะอ้าวเดี๋ยวพิสูจน์กันเลยค่ะ
น่าจะประมาณนั้น
เป็นใครเธอเองที่รู้ข้างใน อาจจะไม่ความควรเข้าใจ เพราะอะไรเธอพูด
แล้วนี่ก็ออกมาเป็นหน้าตาก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะที่เสิร์ฟพร้อมกับน้ำซุปน้ำซุปของเจ๊จุนี่เป็นสูตรอะไรคะยังไง
ก็หลักๆก็เป็นกระดูกหมูกับแฟงนะคะ
กระดูกหมูนะคะ
ส่วนเครื่องเครื่องข้างเคียงอื่นๆนี้ต้มแยกแล้วก็คีบมาใส่
น้ำซุปนี่ครบเครื่องเลยเพราะว่ามีทั้งขาไก่มีทั้ง
กระดูก
กระดูกหมูคือมีหมดเลยครบเลยนะคะและที่สำคัญคือน้ำซุปหวานหอมจริงๆค่ะ
เลือดลูกชิ้นค่ะ นี่ค่ะ
อืม แป้งข้าวเหนียวลื่นคอจริงๆเลยนะคะแล้วก็รสชาติที่นกทานไปคือเป็นไส้หวานไส้ถั่ว
ค่ะ
นะคะก็อร่อยมากแล้วก็ทานคู่กับน้ำซุปไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้าได้กันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวปากหม้อร้านเจ๊จุสูตรเจ้าเดียวเลยนะคะของแปดริ้วนี้ล่ะค่ะ ค่ะและเมื่อทำอาหารดีมีคุณภาพนะคะแป้งตราหมีผู้ดาวก็มอบผลิตภัณฑ์ไว้ให้เจ๊จุใช้ด้วยค่ะนี่ค่ะ